สวัสดีครับผมมื้อนี้ก็ย่างเบิ่งน้ำครับผม ต้นอะโวคาโดน้อยครับผม อุ้ยดีฝนหักกระตกเศร้าครับผม ฝนหักกระตกเศร้า ขี้ดินอัน กระติดเกือบครับผม ข้างละห้าโลหุ่นละยางครับผม พาเบิ่งสวนอะโวคาโดปลูกใหม่ในอิสราเอลครับผม แล้วก็ปลูกวาง หน้าฮ้อนนะครับผมนี่ครับผม บรรยากาศหลังฝนตกครับผม บรรยากาศดีๆหลังฝนตก ครับ ทั้งพูนเป็นกกลิ้นจี่นะครับผมลิ้นจี่ใหญ่ อันนี้เป็นต้นอะโวคาโดครับผม บรรยากาศสดๆในสวนครับผม ย่างเบิ่งน้ำครับผม ครับผมทีมงานครีเอเตอร์เฮาจัดไปครับผม เห็นภาพสวยๆงามๆก็ ถ่ายให้พี่น้องทางบ้านเฮาเบิ่งครับผม แปลกหูแปลกตา อาจมันสิบ่ บ่คือบ้านเฮา บรรยากาศครับผม หน้าหนาวกับหน้าฝนมาพร้อมกันครับผมในอิสราเอลนี่ ครับผม บรรยากาศดีขนาดครับผม ยังบ่ฮ้อนยังบ่เข้าหน้าหนาวปานใดนะครับผมนี่ แค่เริ่มต้นครับผม แต่ว่าเวลาก็เปลี่ยนแล้วล่ะเปลี่ยนช้ากว่าประเทศไทย ห้าชั่วโมงครับผมหน้าหน้าฝน แต่ว่าหน้า หน้าฮ้อนสิช้ากว่าสี่ชั่วโมงครับผม ครับผมทีมงาน หกคนครับผมทีมงาน ผมลงมาซอยงานซื้อแล้วครับผมนี่ ทีมงานหกคน กับหมาอีกสองตัวครับผม โอ้ดเกือบไหม ข้างละห้าโล อันนี้เป็นสลิงกันหมูครับผมนี่ สลิงกันหมูป่า ขึงสลิงครับผม เอาสลิงนี่เขาเอาไว้เฮ็ดหยังครับนี่
กันหมู
บ่ กันคนก็ได้เด้อเนาะ
บ่ได้ดอกกันคนคนมึนคือหยังนี่
แม่นบ่
เป็นหมูป่า
อืมถึกใจถึกใจ เอาถึงเมียนเมาเจ้าเลย
ครับผมโอ้อารมณ์ดีโอ้เสื้อกันฝนก็พ่อทิมแล้ว <laughs> นุ่มบึงการครับผม <laughs> เสื้อกันฝน
ที่พูดเสียง ที่พูดเสียงกรุง
<laughs> การทำงานในอิสราเอลครับผมโอ้ยสุดยอด คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม คลิปมันสียาวโพด สวัสดีครับ เห็นงานก่อนครับผม